ลุงข้าว ไม่ได้มาหลายวัน
สวัสดีครับแม่
สองชุดสองชุด
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงผมเป็นเด็กวัดก็จริงนะแต่ก็พระเขาสอนมามั่งนิดหน่อย
<laughs> สอนเยอะก็ได้ลุง <laughs>
ได้ แต่อยู่วัด รู้จักวัดนิมไหม
รู้จักรู้จัก
นั่นน่ะผมมาเด็กที่นั่นน่ะ
ต้องบอกว่าลุงอะไร
ฮะ
ถ้าไปถามเขาต้องถามหาลุงอะไร
บอกลุงถั่ว
ฮะ
ลุงถั่ว
ลุงทัวร์นะ
เพราะแถวบางแถวนั้นเขาจะเรียกผมถั่วตลอด
<laughs>
แต่แถววงเวียนใหญ่นี่คือที่ใหม่
ครับ
นายกี่ จำมันนะชื่อผมชื่อกี่นะ
ครับ วีรกรรมเยอะไหมลุง
ฮะ
มีวีรกรรมเยอะไหม
ไม่มี โอ้
<laughs>
อย่างผมไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อหลวงไม่เอา กินของหลวงไม่ใช่กินง่ายๆนะ
ครับ ไปแล้วลุง
ครับผมโชคดีครับ
ครับ